สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มา อยู่ป่าครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศสวนยางครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าครับ เป็นป่าแล้วก็ ด้านนี้ก็จะ มีการ ตัดไม้ครับ <laughs> ชาวสวนตัดไม้ครับเสียงเลื่อยโซ่ครับ นี่เราก็หิว ข้าวแล้วครับเพราะว่าการใช้ชีวิตในป่าก็จะ ใช้กันแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องล้างไม้ล้างมือครับ นี่ครับล้างไม้ล้างมือเราเอาน้ำมาแล้วครับ พอเราอยู่ป่านั้นเราจะ safety เรื่องการกินอาหารครับเพราะว่าเรา จะ กินน้ำก็ ไม่จำเป็นก็กินน้ำดีๆหน่อยครับ เราเตรียมน้ำมาล้างไม้ล้างมือมาครับ ผมเตรียมน้ำมาครับ น้ำขวด นี่ครับ อาหารการกินเพียบครับ มีทั้งเครื่องดื่มชูกำลังและก็นม <laughs> นี่เรามีน้ำครับ น้ำดื่มของดีครับ เตรียมมาเรียบร้อยครับน้ำดื่มแบบนี้ครับ เราก็จะมากินข้าวด้วยกันครับท่านผู้ชมนี่ครับ ข้าวก็เป็นข้าวเหนียวครับง่ายๆครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็มี ไส้อั่วครับไส้กรอกไส้อั่ว แล้วก็มี ขนมประเภทนี้คล้ายๆกะหรี่ปั๊บครับสามารถ กินกับข้าวได้ครับ นี่ก็เป็นปลาเนี่ยครับปลาแห้งครับ นี่ปลาหมึกนะครับปลาหมึกที่เราอบมาแล้วครับ อ่าเราปิ้งมาแล้วนะครับเรามากินกันครับ เราอยู่ตามสวนก็ กินกันง่ายๆครับท่านผู้ชม ถ้าเรามาใช้พวกแกงอะไรไม่ได้ครับ อยู่ในป่าก็ ก็ไม่เหงาครับได้ยินเสียงเลื่อยตัดโซ่เออเลื่อยเลื่อยโซ่ครับเลื่อยโซ่ เราก็กินให้ชีวิตรอดไปวันนี้ก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่าน ท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ การใช้ชีวิตในป่าในสวนครับ คลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ การใช้ชีวิตในสวนแล้วก็ปรับตัวครับ การกินการอยู่ก็ต้อง ต้องอยู่ให้รอดข้างได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะเรา อยู่ในป่ามันเราไม่ไม่สามารถจะไปกินอาหารในร้านได้นะครับ เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบว่า จะได้ก็ได้ให้ชีวิตเรารอดไปวันนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะลาครับไปน้องครับบ๊ายบายครับ <laughs> ชมบรรยากาศนะครับในป่าครับ